อยากได้กระบะราคาถูกๆ ไปไว้ใช้งานต้องคันนี้ครับ Nissan Frontier ครับ ปี 06 พศไทยก็คือปี 2549 ครับ รถคันนี้ครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับสำหรับร้านผมนะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับถ้าเกิดว่าหลายๆ คนที่ไม่สะดวกมาดูรถก็ผมก็มีบริการจัดส่งให้ทุกๆ ท่านครับวันนี้ผมจะรายงานแบบตรงๆ แล้วก็ละเอียดละเอียดครับสำหรับรถ Nissan Frontier คันนี้ครับ สำหรับ Nissan Frontier คันนี้ครับก็เป็นปี 2549 ครับ คศก็ปี 2506 นั่นเองครับ ปี 06 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับ เป็นตัว common rail แล้วนะครับ คันนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นครับ มีจมูกบนนะครับ อินเตอร์บนนะครับ รุ่นนี้เป็นอินเตอร์บนแล้วนะ Nissan Frontier เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ใน body ของรุ่นนี้นะครับ ก็มีหลายเครื่องยนต์ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็จะอาจจะงงนิดนึงว่า Nissan Frontier ในโฉมเนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยมันทำไมมีหลายเครื่องยนต์เหลือเกินนะครับ แต่สำหรับคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ครับเป็นเครื่องยนต์ YD นั่นเองที่เขาเรียกนะครับ พัฒนามาจากเครื่องยนต์ ZD30 ครับ เพราะว่า ZD30 เนี่ยมีปัญหาเรื่องปั๊มไฟฟ้ามากๆเลยนะครับ แต่สำหรับคันนี้ครับพัฒนามาแล้วเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกับของนาวาร่าตัวแรกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แรงนะตอบโจทย์ครับสำหรับรถรุ่นนี้บึกบึนแข็งแรงทนทานแน่นอนครับสำหรับตัว body และตัวแชสซีครับคันนี้ก็จะเป็นอินเตอร์บนเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะครับอินเตอร์อยู่ด้านบนนะครับ มีจมูกบนนะครับนี่ครับ ตรงนี้เลยคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอินเตอร์บนนะครับ มีจมูกไว้หายใจนะครับ ไว้ระบายความร้อนด้านบนฝากระโปรง มันก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับการออกแบบมานะครับ คันนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบชัดเจนแล้วก็ละเอียดละเอียดครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ FC 168 Channel ทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวรถครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ YD นะครับ YD ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวแรกเป็นตัว common rail เทอร์โบนะครับ common rail เทอร์โบตัวนี้นะครับก็จะมีอินเตอร์ด้านบนนะครับพร้อมกับมีจมูกด้านฝากระโปรงมาให้สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับก็จะปรับเปลี่ยนมาจาก body เดิมนะครับ body เหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Nissan Frontier ภายในเหมือนกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาหลาย body หลาย short block มาก เครื่อง 2007 นะครับตัวแรกจะเป็นเครื่อง Direct ตัวธรรมดาเลย แล้วก็จะเป็นปรับเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง 3.0 ก็คือตัว M5 ตัวเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนั้นจะเป็นปั๊มไฟฟ้าก็จะมีปัญหาเรื่องปั๊มไฟฟ้ามากๆ แล้วเขาก็จะพัฒนามาเป็นเครื่องตัวนี้เลย ก็คือเป็นเครื่อง YD นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับนาวาร่าสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ครับดีมากครับ รถเครื่องดีมากครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวผมเปิดราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนนะครับ รถคันนี้ครับคันหน้าเดิมครับ ดูดีๆนะ คานหน้าเดิมเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ สีคานหน้าเนี่ยเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับ รถไม่เคยทำสีห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สีห้องเครื่องเนี่ยหน้าตาเดิม สติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงทุกอย่างยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ แผงกันร้อนจะเป็นแผงกันร้อนเดิมจากโรงงานครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่า รถมันดูเก่าแผงกันร้อนดูเก่าแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันเก่าอย่าบอกว่ามันเก่าครับ นี่คือเสน่ห์ของรถเดิมนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ขายตามสภาพครับ รถคันนี้ขายตามสภาพรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตีเลย1,000,000%ครับ รถคันนี้บอดี้สวยครับ จริงๆอ่ะมันก็ใช้งานแบบทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะขาดการดูแลนิดนึง เพราะว่ารถเก่ามันก็คือรถเก่านะครับ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นรถเก่าผมก็จะรีวิวแล้วขายตามสภาพ แล้วก็รีวิวหมดทุกจุด ถ่ายให้ดูซะส่วนใหญ่นะครับ ว่าเรื่องตำหนิตรงไหนนะครับ ผมจะรายงานให้ลูกค้าตรงๆแล้วกัน เท่าที่ผมจะทำได้มากที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องครับ สามารถโทรมาแล้วขอรายละเอียดเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับแล้วนอกจากคันหน้าเดิมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายด้วยนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ว่ารถใช้งานหนักหรือไม่หนัก จริงๆอ่ะรถมันก็ใช้งานแบบทั่วไปนี่แหละครับ มันคือรถกระบะ มันคือรถบรรทุกครับ ให้เราคิดแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะหารถที่มันสภาพสวยๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากเนาะ เพราะว่ามันคือรถบรรทุกครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังรถคันนี้ครับผมเปิดกระบะให้ดูนะครับ มุมซ้ายของตัวรถก็มีเม็ดอาร์คอยู่นะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายก็จะมีรอยสนิมบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวกระบะไม่มีผุนะครับ ด้านขวาของตัวรถครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเขาเรียกว่าหน้าตาเดิมและท้ายเดิมนะครับ รถก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักครับ แต่ว่ารถมันมีร่องรอยในการใช้งานก็แค่นั้นเองครับ ด้านหลังนะครับ สีก็มีรอยตำหนิครับในการใช้งานครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผมจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแชสซีด้วยว่าแชสซีจะสวยขนาดไหน ด้านซ้ายของตัวรถครับก็จะมีรอยเบียดรอยเฉียดนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองรถเคยทำสีมาแล้วครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ รถเคยทำสีมาบ้างแล้วนะครับ แต่มันมีการใช้งานนะครับที่ผ่านๆมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รีวิวให้ดูทุกจุดเลยนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูภายในผมให้ดูรอบๆตัวรถก่อนเนี่ยครับสีก็จะมีรอยตำหนิแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูพยายามถ่ายให้ดูนะครับ สีผมให้แค่ 60% นะครับ ถ้าอยากให้สวยทำสีใหม่ก็สวยแล้วครับ นะครับด้านกันชนหน้าก็จะมีรอยครูดนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งาน รถเป็นป้ายเพชรบูรณ์ครับ 4225 นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับ แจ้ง EP ผมนิดนึง โทรมาแล้วแจ้ง EP รหัสใต้คลิปผมนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีรอยขีดข่วนครับ เป็นรอยครูดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของรถมือสองครับ แก้มขวาก็จะมีรอยครับ นี่ครับ มีรอยเป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับ ด้านขวามีรอยนะครับ แต่รถบางอยู่นะฮะ แต่รถบางครับ นี่ครับ ก็จะมีรอยบุบนะครับ ก็จะมีรอยบุบบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดถ้าผู้ใดเอาไปใช้งาน ลูกค้าท่านไหนเอาไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมขายราคาหลักหมื่นเท่านั้น ราคาหลักหมื่นนะที่นี้ ราคาก็สมเหตุสมผลครับ ผมไม่ขายแพงมากนะครับ จนเกินไปนะครับก่อนที่จะไปดูภายในนะครับ ผมจะพาไปดูแชสซีก่อนแชสซีสวยครับ รถไม่มีการพ่นแบบหนาเตอะแบบกันสนิมมาก่อนนะครับ ตรงนี้แชสซีสวยครับ เพราะว่ารถไม่ได้ติดน้ำกร่อยร่องกระบะก็สวยมากนะครับเนี่ย ซุ้มกระบะนะครับ สวยมากนะครับ แชสซีก็สวยมากนะครับนี่ครับ แชสซีสวยครับแชสซีสวยไม่ต้องห่วงครับว่ารถจะผุนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ แชสซีสวยมาก body ตัวถังนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ในรถในรุ่นปี 2006 นะครับ ปี 06 นะครับ ย้ำอีกทีปี 06 นะครับ เป็นเครื่อง YD หรือเครื่อง Common Rail เป็นตัวเทอร์โบนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับนี่ครับ รุ่นก็คือเป็น YD-DI Turbo นะครับ ตัวนี้ Common Rail นะก็ถือว่าแรงนะ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ ในอัตราเร่ง ด้านซ้ายก็แชสซีสวยครับ ไม่มีการดัดหรือตัดแต่งนะครับนี่ครับ แล้วก็ซุ้มล้อนะครับ ด้านกระบะก็สวยมากนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มไฟให้แล้วนะ พยายามจะถ่ายแบบชัดเจนสำหรับแชสซีด้านล่างนะครับแชสซีสวยนะ นี่ครับแชสซีไม่มีผุครับ แล้วก็ไม่มีพ่นนะครับ รถคันนี้ก็ได้ทำสปาให้ใหม่นะครับทำสปาเท่าที่จะทำได้นะครับรถเก่า ผมบอกว่ารถเก่านะครับ บอกว่าอย่างนั้นดีกว่า เราทำเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็มีคอกเลสมาให้ด้วยนะครับ คอกเลสก็แข็งแรงครับ เรามาดูภายในกันบ้างครับ ภายในก็เครื่องเสียงเพลงเพราะนะครับ คอนโซลสวยครับ คอนโซลไม่น่าเกลียดเลยเพราะว่าได้ขัดแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็มาจากเจ้าของเดิมก็มาแบบนี้เลยนะครับ ผมแค่มาล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้แผงประตูสวยนะครับแผงประตูก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานของตัวรถ แต่ราคาหลักหมื่นในปี 06 เราไม่ต้องซีเรียสครับ ถือว่าเรายังได้รถปีใหม่อยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรอยอาร์คเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับ มีร่องรอยในการใช้งาน สีเนื้อสีหายไปแล้วมันก็เป็นสีเนื้อเหล็กเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นสีเดิมนี่ฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุครับ รอยเม็ดอาร์ครอยต่อเดิมครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะฮะ อ่ะ สำหรับรถราคาหลักหมื่น อ่ะเรามาดูในช่องแคปกันบ้างครับ ด้านหลังในช่องแคปครับ ด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะ ด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยเบาะไม่มีขาดนะครับ ด้านผนังพิงไม่มีขาดครับ แล้วก็พรมซักให้แล้วนะครับพรมสวยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นหุ้มชั้น2มาให้นะครับ หุ้มชั้น2มาให้ แล้วก็ฝั่งนี้ ช่องเก็บของเท้าแขนอะไรก็ยังถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตรงเกียร์หนังหุ้มเกียร์ก็ไม่ขาดนะฮะ ตรงนี้ก็สะอาดนะครับ สะอาดมาก แอร์เย็นครับ ผมลืมบอกว่ารถคันนี้แอร์เย็นมากสำหรับสไตล์นิสสันนะครับแอร์เย็นอยู่แล้ว แล้วในส่วนของการต้องแก้ไขก็คือตามสไตล์นิสสันเลย ประตูจะตกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทางนี้จะเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบูชประตูใหม่ให้นะครับ ฟิล์มก็ติดให้ใหม่แล้วรอบคันครับ นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ แต่ตามสไตล์นิสสันเนี่ยประตูมันตกอยู่แล้วนะครับดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ ด้านขวาของตัวรถครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ ตามสไตล์นิสสันพวงมาลัย power เนี่ยมันจะเบามากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การขับขี่เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ มันนิ่มนวลนะสำหรับสไตล์นิสสันมันแรงแข็งแกร่งนะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่ครบหมดครับ แล้วก็สีเสาเนี่ยผมว่าเป็นสีเดิมนะครับ เพราะสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นสูงกว่าเนื้อสีอยู่นะฮะ เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบครับนี่ครับ ตามอายุรถครับตามอายุรถนะครับเม็ดอาร์ยังอยู่ครบหมดนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักครับ ผมการันตีเลยว่ารถสวยครับบอดี้สวยนะ นี่เขาเรียกว่ารถสวยครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าสวยตรงไหนนะครับ รถมันมีตำหนิขนาดนี้สวยตรงไหน สวยตรงที่มันมีตะเข็บเม็ดอาร์คครบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แผงประตูนะครับ แผงประตูก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถเก่าหรือรถมือสองนะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้รถใหม่ที่มันสวยกว่านี้ เราก็ต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับ แต่คันนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นครับในรถปี 06 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail คันนี้ไมล์225,000 กิโลเท่านั้นครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู คันนี้เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายแล้วเครื่องยนต์ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์นุ่มนวลมากครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเครื่องจะมีอาการเคกนะครับ เครื่องยนต์นิสสันรุ่นนี้นะครับ นุ่มนวลมากแล้วเสียงเครื่องเพราะมากตามสไตล์นิสสันนะครับ เนี่ยถ้าเสียงเครื่องไม่เพราะมันก็คงจะเป็นอีซูซุนะครับสำหรับรถ 90 เครื่องยนต์ดีเนี่ย ดูฟังเสียงเราก็รู้นะครับ ว่าเครื่องยนต์มันดีเดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเค อ่ะอีกรอบครับอีกรอบ โอเค นี่ครับสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้ครับก็นุ่มนวลมากนะครับ นุ่มนวลมาก เสียงเครื่องเป็นเอกลักษณ์ของตัวนิสสันก็คือแบบนี้เลยนะครับ เครื่องไม่มีเคกนะครับชาร์ปไม่มีดัง ก็ถือว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์ครับคันนี้ถ้าเกิดว่าไปใช้งานคุ้มมากๆครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้น คันนี้ก็เครื่องยนต์ดีครับ ผมการันตีเลยว่ารถสวย บอดี้สวย ชัดซีสวยครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมแจ้งราคาอยู่ที่ 95,000 บาทครับ ราคาหลักหมื่นเท่านั้น มีคอกเลสให้ด้วยนะครับไว้พร้อมใช้งาน แล้วก็ติดฟิล์มใหม่รอบคันครับทำสปาเท่าที่ทำได้ครับทำสปาภายในภายนอก ตามอายุรถก็คือทำได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเต็มที่ผมแล้วนะครับสำหรับช่างตั้มก็ทั้งขัดทั้งเช็ดทั้งล้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยต้องขอบคุณช่างตั้มด้วยนะครับ ก่อนที่จบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ Nissan Frontier ปี 06 ครับ สวัสดีครับ